ผมใช้เวลา 10 ปีกว่าจะเรียนรู้สิ่งนี้ แต่ผมจะเล่าให้คุณฟังภายใน 1 นาที 1. ชีวิตไม่รอให้คุณพร้อม ลุกขึ้นมาทุกวันและก้าวต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น 2. ดูแลตัวเองให้ดี ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ โลกก็จะดำเนินหน้าต่อไป 3. ถ้าคุณไม่ทำงานเพื่อสร้างชีวิตของคุณเอง ก็จะมีใครสักคนจ้างคุณ และกำหนดจุดมุ่งหมายให้คุณอยู่ดี 4. ทำงานเงียบๆ ฉลองเป็นการส่วนตัวกับคนที่คุณรักก็พอ 5. อย่าเสียใจกับอดีต แค่เรียนรู้จากมัน และนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้น 6. ไม่มีใครสนใจหรอก ทำงานหนักเพื่อพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน 7. อย่าสนใจคำแนะนำจากคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ 8. ควบคุมอารมณ์ของคุณ จิตใจที่สงบนิ่ง รับมือได้กับทุกสถานการณ์ 9. ถ้าคุณเจอใครที่เก่งกว่าคุณ อย่าเกลียดเขา แต่จงขอคำแนะนำและร่วมมือกับเขา 10. คุณจะมีความสุขภายในอย่างแท้จริง เมื่อคุณไม่ยุ่งเรื่องของคนอื่น